โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนถนนนิมมาน นะครับ ก็นัดกับน้องคนหนึ่งเอาเสื้อมาให้โอเค ตัวนี้ เดี๋ยวมันกำลังมานะครับ ไงเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ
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 มาแล้วครับ คุณวินของเรา ก็เป็น ผู้จัดงาน ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี่นะครับก็
งานอะไรครับ งานอะไรครับ งานบวช
งานวัด อืม
วัดอะไรฮะ
วัด มีพระ เดี๋ยวขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์เดี๋ยวมุกเยอะ
พระชื่ออะไรฮะ เออ โอเค
ก็ช่วง
ใครสั่งให้ก็
ช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมาก็ มีงานที่นาเบะใช่ไหม
อืม มีหลาย ๆ ที่ฮะ มีที่ร้านบิ๊กเบลมี
มี
มีส่วนร่วมในหลาย
อะไรนะ
ๆ งานอ่ะ
อ่า มีส่วนร่วมไม่ไม่คนจัดแค่มีส่วนร่วม
ก็ บางเป็น staff ก่อนแล้วก็เริ่มมาจัดทีหลัง
อ๋อเป็นสตาฟ
เพราะเราเริ่มเห็นว่ามันพี่ก็ไม่ได้จัดไงตอนนั้น
อืม
พี่เป็น
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ
พี่เป็นเบาหวาน
อ่าคนฮะ
เออพี่เป็นเบาหวาน
เสียงไม่ค่อยดังหรอก มีมี ไอไอกิฟหมานบอกมาว่าไม่ไม่ดังนะครับ กิฟหมานขับฮาร์เลย์มาวันนี้
พี่ เหรอ
อ่า
ใครสั่งให้ขับ
ไม่รู้เหมือนกัน ชงสั่งเองอ่ะ
อืม สั่งมาจากไหนพี่ แพงป่ะ
โอ้ ในที่มึงโดนตัดออกจากพิธีกร ทีวีก็อะไรเงี้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เอาพี่ผิดจ้างวะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวจะมีมีงานอีกใช่ไหมช่วงนี้
เออ
พยายาม
คือพยายาม ตอนนี้วาง
วิ่ง
วาง วางแผนว่าตอนนี้มัน มันมีโปรเจกต์
มองกล้องเลยมันมองหน้ากู
มันมีก็พี่บอกให้มองตรงนี้
เมื่อกี้ตอนเริ่มเฉยๆเราจะเถียงกันทำไมวะเนี่ย
ผู้ผู้ฟังที่ดีมองหน้าผู้พูด อ่าโอเคครับ ก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ เขาบอกมันเป็นเป็น
มองกล้อง
เขาบอกมันเป็นค่ายเพลงมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นโปรเจกต์ที่ผม
อ่า
ทำขึ้นมากับน้องๆห้าหกวงเนาะ วงใหม่บ้างใช่
ห้าวงเลยเหรออ๋อ
มีหกวงตอนนี้
อืม
นะก็เป็นโปรเจกต์ที่จะแบบว่ามันไม่ใช่ค่าย แต่มันคือ เหมือนทุกคนมีส่วนร่วมในตรงนี้
อืม
ทุกคน
ร่วมอะไร
ทุกร่วมเพศมั้ง
ออกตัง เสียงดังไหม <laughs> ร่วมออกตังอะไรเงี้ยเหรอ
เออ คือคือทุกคนสามารถโหวตความคิดเห็นได้ทุกคน แล้ว คือทุกคนอ่ะจะได้ส่วนแบ่งของตัวเอง
อืม
ในการกระทำแต่ละอย่าง นึกออกไหม
มันแคบจังเลยอะมันมันโลกแคบอะไรเดี๋ยว
เออ ไม่ได้แคบ ก็อย่างนั้นก็สมมุติว่าอ่ะสมมติว่าออกออกงานใช่ไหม ได้กำไรมาอยู่สองหมื่นเราก็แบ่งกันไปตามนั้น
อืม
แต่ว่าผมกับคนที่อัดเพลงอ่ะ ก็จะก็จะหักไว้เป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นค่าดำเนินงานของสองส่วน
อืมไม่ไม่ต้องอธิบายก็ได้อันนี้รายละเอียดเกินไปแล้ว
ครับมางั้นงั้นจบแล้วฮะไม่มีอะไรแล้วฮะไปพอละ
ก็เร็วๆนี้ เร็วๆนี้จะมีอะไร
พอละฮะ
จะมีงานคอนเสิร์ตใช่ไหม
เร็วๆนี้นะพี่ดูนะเดี๋ยวมีผู้หญิงเดินมาห้าคน ที่พี่ดูเมื่อกี้เร็วๆนี้ผมจะ plan ว่า ไม่รู้สำเร็จป่ะนะก็
อืมมันสะกิดทำไมเนี่ย
คือตอนนี้มันจะมีหกวงเนาะคือเราจะเล่นกันหกเดือนติดกันเลยในเชียงใหม่
อืม วงละวงละเดือน
วงละเดือนโดยโดยใช่ใช่ไม่ใช่วงวงเดือนละเดือนละหกวงอ่ะถูกแล้วแต่สลับกันเล่นเปิดเล่นปิดไง
เออ
ก็ไล่คิวไปเรื่อยๆก็จะเป็นลักษณะนี้
อ๋อ มีมีวงเด่นๆอะไรบ้างบอกบอกชื่อได้ไหม
วงเด่นๆตอนนี้ก็ ก็น่าจะเป็นวงบัคสตาว่าครับ
น่าเด่นแล้ว
มันเด่นในที่ของมันอะ เป็นอย่างนั้นอะแต่ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มจริงจังกับมันมากขึ้นว่า
อืม เพราะอะไรครับ
มาถึงเวลาแล้วเนาะแล้วก็มีวงซาบัมบานะฮะเป็นวง นิเวศกับน้องๆเนาะ
อืม
จะมีวงน้องพีค
น้องพีทอีทแหละ
คนรับโอ้ลูกลูกพี่เอ
อ๋อพีคไม่ใช่เหรอ
อ่ะเขาชื่อบอกว่าพีคได้ยินเป็นอะไร
อืมพีท
หูหนวก
อืม
อ้าวเกี่ยวก็จะมีวง ตอนนี้ไม่มีชื่อวงนะชื่อวงไอกิจ
ไอ้กิด
อ่าชื่อวงไอกิจ
อืม
แล้วมีวงอะไรนะ
กูจะรู้ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อก็นี่ไงเดี๋ยวทำเป็นวงเด่น
เดอะไทม์มีเดอะไทม์ อ่าเดอะไทม์เดอะไทม์เป็นวงเด่น
วงรุ่นพี่นะ
ใช่แล้วก็ม
อืม
ี เอาเดอะไทม์ที่ผม produce ด้วยอ่ะบอกให้
อืม
แล้วก็มี สุดท้ายเป็นวงล็อกชื่อดังของเชียงใหม่ที่สุดตอนนี้เลย วงหำเหล็กนะ
อ๋อนึกว่าแบบ วงร็อกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ก็เป็น
เกี่ยวกับในที่ผ่านมานะอ่า
ที่ผ่านมาผมว่า
อืมเป็นไงบ้าง
กูขับมันเคยเป็นเหมือนที่ทำที่ทำงานผม
อืม
ที่เรามาเจอกันบ่อยๆมาเออ
ได้เงินเดือนไหมขับรถกี่คัน
ไม่ได้
อืม
ซื้อรถก็ซื้อเอง
<chuckles>
ไม่ต้องไปทำงานถึงซื้อรถได้ใช่
รถก็โคตรเก่าเลยไอ้เหี้ยเออ
แล้วก็เดี๋ยวนะครับเราก็จะ ตรงนี้มันก็จะมีการเหมือนว่ามีการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะของกูขับ
อืม
ถ้าเกิดก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดมันมันไม่ได้มีกูขับอ่ะผมก็อาจจะไม่ได้
ไม่ต้องซึ้งอ่ะเออไม่ไม่ต้อง
ทำอะไร อาจจะไม่ได้ทำอะไรได้ดีขนาดนี้ก็ได้อันนี้แล้วร้องไห้ทำไมเนี่ย
มึงมึง
ร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไม
มึงทำเอง
ใครสั่งให้ร้อง
ถ้าถ้ากูขับสร้างให้ทุกคนทำมันมันมันทุกคนก็ต้องมาทำแล้วถูกไหม อืม
แล้วใครสั่งให้ผมทำอ่ะ
เออก็นั่นแหละก็ต้องต้องรันเองเข้าใจไหม
ไม่เราเราก็มีความรู้ในส่วนนั้นไงเราก็เอามา adapt ใช่ไหม
ต้องกล้าที่ ที่จะเดิน
มันก็เหมือนกับการทำงานที่หนึ่งอ่ะวันหนึ่งเราก็มีประสบการณ์พอที่จะมาเปิดธุรกิจของเราเอง
อืม อ่าอันนี้ เรียกว่าเลียนแบบเลยครับ
เลียนแบบเลย
<laughs>
ถามว่าเลียนแบบไหมพี่เอาโมเดลมาก็ได้อะ เอาโมเดล
อืมมันมันก็นั่นแหละเออผมก็ตามคนอื่นบางที่เมื่อก่อนผมก็ตามพี่เอ็กซ์นะ
ที่ที่เขาที่พี่ไล่เขาออกนะ
อ่า
ไล่เขาออกนะ
ไล่เฮียอะไรไม่ได้ไล่
อันนี้ตัดไหม ผมไม่ได้พูดนะพี่
อืม
อ่าโอเคก็มันก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวก็แต่ก็ถามว่า
อืม เมื่อยแล้วเนี่ย
มันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าแยกกันนะแต่มันเป็นอะไรที่ที่ผมทำอีกอันหนึ่งมากกว่าเพราะกูขับก็เป็นเหมือน organizer มากกว่า
อืม อืม ก็ยังไง
แต่ตรงนี้ผมทำมาเพื่อให้มันเป็น
เป็นอะไรเนี่ยอ่า
ระบบระเบียบเหมือนว่าเป็น artist management อะไรครับเป็นการจัดการให้ศิลปิน
ไม่มองกล้องเหรออ่า
แล้วก็มันหล่อแล้วก็
รอ
เออหล่อไหม
ไม่
แล้วก็ คือมันจะได้ คืออย่างน้องๆที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะได้แบบถ้าวันหนึ่งผมไม่ได้ทำแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปต่อได้
อืม อ่า เพราะอะไร ตาย
พี่นายจะตายก่อนเป็นเบาหวานเป็นอะไรนะมีความดันบ้างก่อนเนี่ยมีมีปะ
ไม่มี
อะไรเบาหวานเป็นไหม
ไม่เกี่ยวเรื่องอะไรเนี่ย
มีเกาไหม
โอเค ก็วันนี้ก็เจอกับพี่วินไป พูดไปมีสาระที่สุดในชีวิตของพี่เขาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวยังไง
อ่านี่นะฮะกู
กิจกรรมอะไรในปีนี้มาแน่นอน
กูขับ อันนี้คือกูขับนะฮะถ้าเกิดกูไม่ขับมึงขับเองนะฮะเออ
นะครับ อืม ไม่มีตัวหนังสือเหี้ยอะไรเลย
วันนี้ไงมันเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นยังเนี่ย
อืม
เออไม่มันกลับด้านวะ
ไม่กลับไม่กลับ
งั้นก็ดูข้างนี้นะฮะจะได้ไม่กลับ
ไม่กลับเพราะมันไม่
อ๋อโอเค
เออ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เยอะเดี๋ยวไปดูวงหาบเหล็กกัน
กิจกรรม อ้าวสวัสดีครับ ก็อยู่กับเต๋าเลสนะครับ
ครับผม
ฝากอะไรถึงกูขับ ยี่สิบปีหน่อย ที่ผ่านมา
ต่อก่อนเลย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยนึกไม่ออกว่ะ
งั้นกูขอก่อนแล้วกัน
เออ
อ่า
ก็ขอให้ไปหนึ่งปีไปเรื่อยไปสามสิบสี่สิบห้าสิบปีเรื่อยๆกันนะครับพี่ครับผมขอให้มีคนมีอุดมการณ์มาต่อไปเรื่อยๆกันนะครับพี่ครับ
อ่า ครับ
ครับ
ก็อยากให้ร่วมร่วมร่วมกัน run
ตื่นยังเนี่ย
run วงการ underground กันต่อไปครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็เราพวกเราก็
ครับ
run กันมาสนุกมาก แล้วก็ยังสนุกกันต่อไปครับผม
รันจนเหนื่อยเลยหน้าเหนื่อยมากเลยเนี่ย ก็เต๋าก็อยู่กับเรามา ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็มีเลสด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ยี่สิบปีแล้ว
ผมสามสองแล้วพี่
อ่า จะบอกอายุทำไมอ่ะ
<laughs> ไปตั้งแต่สิบกว่าขวบครับผม
นะ อืม โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน แต่มีมาเอาเสื้อคือพี่ไกด์ ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย <laughs> พี่ไกด์นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราคุยพี่ไกด์หน่อยเกี่ยวกับ ยี่สิบปีที่ผ่านมา ความซนของเราสองคนนะครับ ที่ สร้าง กลุ่ม กูขับอันเดอร์กราวด์ขึ้นมานะครับ ก็ สำหรับกูขับก็เมื่อก่อนเป็นร้านเหล้านะแล้วเราก็ ร้านเจ๊ง โดนเพื่อนโกงเพื่อนมาอ่า แล้วก็ ทำวงดนตรีแล้วก็ นี่แหละผมกับพี่ไกด์ก็หุ้นกันในตอนนั้น ตอนนี้ก็ รอพี่ไกด์มานะฮะก็ เดี๋ยวเราจะนั่งคุยกัน
ไปแล้วครับ ช่วงนี้
มึงก็มาดิดิ อ่าขอเสียงปรบมือพี่ไกด์หน่อยครับ
เอา
เอ้
เอ
อะไรวะ ไม่ชอบออกสื่อมึงก็ไปกูทุก ทุกทุกนั่นน่ะเออ
ครับ
นี่วันนี้พี่ไกด์ก็มาเอาเสื้อ นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ไม้ ไม้เซลฟี่ไม่ได้ถ่ายรูป
อ้าว
ไม้เซลฟี่จากพี่ยุ้ยด้วยวันนั้นไปบ้านยุ้ยมา เป็น บ้านทรายทอง โอเคฝากอะไรถึงน้องๆกูขับหน่อยครับที่ ทุกคนก็เหือดแห้งตายจาก <laughs> ไม่ใช่
ก็
ก็ยังมีบางคนที่ทำงานกันอยู่แล้วก็ บางคนที่ออกไปทำงาน
ครับ
เขาเรียกว่าอะไร
ไปเดินขบวน
ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่นะครับก็
<laughs> อ๋อไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เออเดี๋ยวก็โดนโละไว้
ไม่เกี่ยวเรา เราจะไม่เอาเรื่องนี้มายุ่งนะครับ
เร็วๆนี้วันที่สี่เมษายนเนี่ยที่เราตั้งกันเองเนี่ยว่าเป็น วันครบรอบเนี่ย
วันอาทิตย์ที่สี่
อ่า
ใช่ไหม
ก็จะไม่มีอะไรนั่งสมาธิอยู่บ้านอืมช่างแม่งไม่ถ่าย
ก็ก็นั่งเงี้ย อืม วันอาทิตย์
อืม
อ๋อ วันจันทร์
อ๋อจบไป
อะ อะไรของมึงเนี่ย
โอเค
อ่า มีอะไรฝากถึงน้องครับ คุณกิวครับ
ครับน้องๆก็ <laughs> ไม่ใช่ดิมึงอะฝากอืม
เออ ฝากอะไรดีอะ ก็มาอุดหนุนร้านพี่กิวแล้วกัน เนาะ
อ่าอันนี้สำคัญนะครับ
นะ นะ ช่วยๆกันนะครับ
สิ่งสำคัญ มันเกี่ยวกับกูขับตรงไหนแต่เร็วนี้เราอาจจะมีกิจกรรมมีงานมี อืมอ่า
งานอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไปถ่ายงานคนอื่นมาก็เยอะไงเดี๋ยวอาจจะจัดงานเองสัก
อ๋อ ก็
ครึ่งวงครึ่งวงคือใช้นักดนตรีสองคน
ครบรอบ สี่สิบ ปี
ยี่สิบดิสี่สิบจะอยู่ถึงกันนะ
ก็ยี่สิบ
อืม
แล้วก็อีก สี่สิบ ก็จัด
อ่า
คอนเสิร์ต
เราจะจัดงานตอนสี่สิบปี
ครับ
อ่า
ตอนนั้นก็อายุ อายุแก่กันหมดละ
อ่า
เนาะ ก็ถ้าว่างๆก็แวะเวียนเข้ามาเนาะ
ครับ
เอ่อ มาสนุกสนานซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากินกันสเก็ตบอร์ด
มาเล่นสเก็ตบอร์ด ซื้อโอ้ยซื้อเหล้าซื้อเบียร์อะไรเราเป็นวิดีโอเราเพื่อเยาวชน
อ๋อวิดีโออ๋อ โอเคครับ
ซื้อขนมมากาก้าคำคำอ่า
อ่า มาแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดเห็นคุยกันสนุกสนาน
อืม อย่ามาถามว่าเนวาน่าเนี่ยเป็นเมทัลหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเคยเจออยู่
เนาะ อ๋อ ใช่ น่าเป็นอะไรนะ
เนวาน่าเป็นเอ่อนูเหรอเนวาน่า
เอ่อ นูนู นู นู
โอ้
<laughs>
ไอเนี่ยตรงเนี้ยจะได้ออกหรือเปล่าเนี่ยพูดอะไรกัน ก็นะยังไงก็ติดตามกันนะครับข่าวสาร ผมกับพี่ไกด์ก็ยัง ดำรงกันอยู่ต่อไปมึงอะไรเนี่ย The Use เหรอ The Use ฝากถึงเพื่อนๆพี่น้องเก่าๆด้วยโอ้มุมนี้โอเค
ครับ ไอเมย์
ไงก็ ทำไมไอมีทุกเทปเลย เดี๋ยววันจันทร์จะไปสัมภาษณ์มันเนี่ย
อ๋อ
อืม
โอเค ฝากความคิดถึงพี่เมย์ด้วย
นะ
เนาะ
ยังไงเจอกัน ครับพี่ไก่กุ๊กกู้
กูขับ เรนเจอร์ เดินหน้าต่อไป
ถอยหลัง
นะครับ ถอยหลังไม่ได้แล้ว
อืม
ถอยหลังนี้เข้าคลอง
อยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนเหนื่อย เจอกันครับ
เจอกัน